นี่คือธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ไม่ใช่ได้ทำเองเด้อนี่เห็นไหม ไม่ได้มีต้นเดียวนะครับ เป็นเองตามธรรมชาติ อันนี้คือสวยเลย ต้นนี้คือต้นเมล่อน สายพันธุ์ตะข่ายเนื้อส้ม และหลายคนถามว่าได้เด็ดยอดหรือเปล่า นี่นะฮะ เด็ดนะครับ ผมจะเหลือแขนงไว้สามแขนง นี่ เมื่อวานนี้ผสมไปแล้วหนึ่งใช่ไหม วันนี้ผสมอีกหนึ่ง อีกสองที่ดอกตัวเมียบ้านแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ทุกข้อเนี่ยเขาจะมีหนึ่งใบ หนึ่งใบแน่ๆ สอง มีแขนงออกมา และแขนงหนึ่งใบแรกก็จะมีผลอย่างที่คุณเห็น พวกนี้ถ้าเราได้เก็บไว้แล้วสามแขนงเราเด็ดทิ้งได้เลย ส่วนดอกตัวผู้ก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นสเต็ปเดียวกันหมดเลย เห็นไหมฮะ ปุ๊บเท่านี้ครับ แล้วเชื่อไหม เหลืออีกประมาณนู้นนะครับ มันจะไปถึงประมาณนู้นเลยนะ เดี๋ยวข้อเขายืดได้เต็มที่ มันจะสูงได้ประมาณนั้นเลย เด็ดครับต้องเด็ดแล้วก็เด็ดหมดเลย สุดท้ายก็จะเหลือแค่ใบหนึ่งใบ และก็ผลหนึ่งแขนงกับหนึ่งผล เท่านั้นครับ ส่วนผสมสามลูกติดสามลูกคัดเอาแค่ลูกเดียวครับ